เอาไปสุเหร่านะครับ Take to the mosque. นี่เป็น coconut on the top. อันนี้ อันนี้นี่ใครวะ
อ๋อไม่ไม่มีกี่คันนกดูเราอ่ะ
ใครบ้างใครบ้างใครบ้าง
ตัวเฮา
เห็นไหม
เราเนี่ยรถจีเล็กจอดตรงนี้
นี่แม่มาลี นี่น้องชายนะครับ my brother.
มีคนกี่คนวะ
อืม
ข้าวตอนนู้นมีอยู่สี่จานนะคะยังไม่มีใคร เอาเอาของไปขึ้นโต๊ะเลยเรียวเนี่ย มามานั่งนี่เร็วมานั่งกับป้านี่มา นี่นี่ต้มหยิบซุปก็มีแล้วนะนี่ล้างมือก่อน